ซิ่นน้ำปาดฟากท่า เป็นผ้าซิ่นที่กำเนิดในอำเภอน้ำปาดและอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นหนึ่งในนางพญาผ้าซิ่นแห่งล้านนาที่โดดเด่น ช่างทอดั้งเดิมเป็นชาวหลวงพระบางที่อพยพย้ายมาตั้งถิ่นฐานที่อุตรดิตถ์ ผ้าซิ่นนี้ผสมผสานและสะท้อนถึงความเป็นพหุวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดี เพราะในผ้าหนึ่งผืนมีทั้งการมัดหมี่ไม่ซ้ำแบบของชาวลาว การทอลายน้ำไหลของชาวไทยลื้อ และการใช้เทคนิคจกของชาวไทยยวน บางผืนนำเอาผ้าต่างชาติของจีนและอินเดียมาทำเป็นตัวซิ่น จึงเป็นที่ยอมรับว่ารสนิยมในการเลือกสรรวัสดุ การย้อมสี และเทคนิคการทอผ้าของชาวไทยลาวน้ำปาดฟากท่า บ่งบอกถึงความสามารถทางด้านศิลปะที่เป็นเลิศ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย